ปลดบาปก่อบุญหนุนชีวิต ขอขมาพ่อแม่ด้วย3บทศักดิ์สิทธิ์ในวันสงกรานต์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับบิดามารดา ในพระพุทธศาสนา บิดามารดาถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิต เป็นดั่งพรหมของบุตร เพราะท่านทั้งสองเปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา และยังเป็นครูคนแรกของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสในอาหุเนยสูตร อังคุตตรนิกายเอาไว้ว่า บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร เป็นบุรพาจารย์ เป็นอาหุเนยบุคคลของบุตร และในมงคลสูตรยังตรัสว่าผู้ใดเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ทำบุญใหญ่ ดังนั้นหากลูกคนใดเคยล่วงเกินบิดามารดา ทั้งทางกาย วาจา และใจ การขอขมาและการสำนึกผิดด้วยความจริงใจ จึงเป็นหนทางแห่งความเจริญ เป็นการลบล้างกรรมและสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านเคยสงสัยว่าทำไมต้องขอขมาพ่อแม่ การขอขมากรรมนั้นเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญู และยอมรับพระคุณที่ล้นพ้นของบิดามารดา เพื่อขออโหสิกรรมหากเคยล่วงเกินหรือทำให้ท่านเสียใจ เพื่อเสริมสิริมงคล และสร้างความอบอุ่นในครอบครัว และเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยการขอพรจากผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิตนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้บัวบูชาขอนำเสนอบทสวดขอขมาพ่อแม่ 3 บทสวดศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปขอขมาในช่วงวันสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ บทที่ 1 บทขอขมาต่อบิดามารดา แบบทั่วไปใช้ได้ทุกโอกาส ลูกขอกราบขอขมาต่อคุณบิดามารดา หากลูกเคยล่วงเกิน ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อบิดามารดา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยความรู้เท่าทันหรือไม่ก็ตาม ขอคุณพ่อคุณแม่โปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยเถิด เพื่อลูกจะได้หมดเวรหมดกรรม และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ลูกได้เป็นคนดี เป็นผู้มีความกตัญญู และขอให้ผลแห่งการขอขมานี้ เป็นกุศลให้ลูกเจริญในธรรม น้อมกราบด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง บทนี้เหมาะสำหรับการกล่าวด้วยใจจริงต่อหน้าท่านหรือขณะสำนึกผิด เป็นคำพูดตรงจากใจที่เปี่ยมไปด้วยพลังของความกตัญญูค่ะ บทที่2บทขอขมาแบบบาลีใช้ในพิธีศาสนาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ มาตาปิตุโรเมอโหสิยุงกายกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมัง สัพพทาสัพพกาเลอโหสิทะเมยังกิจจิ ทุติยัมปิอโหสิทะเม ตติยัมปิอโหสิทะเม ขอคุณพ่อคุณแม่ได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเถิด ภาษาบาลีนี้เปี่ยมด้วยพลังทางจิตเหมาะสำหรับใช้ในพิธีขอขมาทางศาสนาหรือตอนสวดมนต์คนเดียวเพื่อขออโหสิกรรมนั่นเองค่ะ บทที่3บทขอขมาในพิธีรดน้ำดำหัว ในประเพณีวันสงกรานต์ กราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพวันนี้เป็นวันดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ลูกขอถือโอกาสนี้น้อมนำธูปเทียนแพน้ำอบ ขอขมาในสิ่งที่ล่วงเกินต่อคุณพ่อคุณแม่ทั้งกาย วาจา ใจ ที่เคยทำให้ไม่สบายใจ ขออโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเถิดขอให้คุณพ่อคุณแม่ให้พรแก่ลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ลูกขอกราบแทบเท้าด้วยความเคารพอย่างสูง บทนี้เหมาะสำหรับใช้ในพิธีรดน้ำดำหัวในช่วงวันสงกรานต์หรือเวลาขอพรผู้ใหญ่โดยเฉพาะเป็นบทที่อบอุ่นเรียบง่ายและกินใจค่ะ ท่านผู้ฟังคะการขอขมาพ่อแม่ไม่ใช่เป็นเพียงพิธีกรรมแต่คือการแสดงออกซึ่งธรรมที่แท้จริงของชีวิต คือความอ่อนน้อมสำนึกผิดและพร้อมปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น กราบพ่อแม่วันนี้ใจเราจะเบาพรุ่งนี้ชีวิตจะก้าวหน้า หากท่านผู้ฟังมีพ่อแม่อยู่ข้างกายวันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดหากคุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วก็จงสวดขอขมาในใจ และอุทิศบุญให้ท่านด้วยใจอันบริสุทธิ์เพราะความกตัญญูนั้นไม่เคยสายตราบใดที่ใจเรายังระลึกนึกถึงนั่นเองค่ะ